สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้พามาดูพ่อพันธุ์ เจ้าเวียนะครับ นี่ครับ ขัง ขังกรงไว้นะครับ ปล่อยเจ้าเสือทับ ลูกของเจ้าเวียนะครับ ก็เลย เอาเจ้าเวียขังไว้นะครับ คือผมเพาะก็จะไม่เอา พ่อไปเพาะกับลูกนะครับ เพราะว่า ใส่เลือดเดียวกันนะครับ ไม่อยากเพาะแบบนั้นนะครับ ต้อง ต้องเพาะต่างใส่เลือดนะครับ ขนคอก็เริ่มถ่ายนะครับ เดี๋ยวถ่ายนิดเดียวนะครับ น่าจะ ถ่ายช้าครับตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไกลๆหน่อย นะครับขังขังกรงไว้นะครับ อยู่ในนี้นี่มองมองไม่เห็นนะครับแดง มองมองสีแดงมากนะครับ <laughs> อยู่ตัวเดียวนะครับหงอยๆนะครับหน้าซีดๆหน่อย นะครับน้ำของเขาน้ำธรรมดา แล้วก็ ให้อาหารหมู คลุกกับข้าวโพดนะครับ ก็ใส่รวมๆกันไว้นะครับ กินอาหารบ้างกินข้าวโพดบ้างนะครับ อ้วนนะครับตัวนี้อ้วน ไปแปดปีแล้วครับอ้วน สมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวพาไปดูลูก ลูกของเจ้าเวียนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกเจ้าเวียนะครับ เป็น เจ้าบอยนะครับ นี่ครับ ลูกเจ้าเวียครับ คอดำครึ่งหนึ่งครับ ปล่อยทับไก่หูขาวแม่ไก่หูขาวนะครับที่ผม ซื้อมาจากกาฬสินธุ์นะครับ ปล่อยทับ กำลัง กกไข่นะครับผมก็เลย จับมามัดมามัดไว้นะครับปล่อยเจ้าบอย ทับน้องของตัวนี้นะครับ ครับต่อก็โอ้ยขมมากครับ อาหารก็ให้เหมือนกันนะครับให้เหมือนกับ พ่อเขานะครับ เป็น มีหนูมากินด้วยนะครับ <laughs> เป็นข้าวโพดคลุกกับ คลุกรวมกับอาหารหมูนะครับ น้ำก็น้ำธรรมดานะครับ นี่ครับ ให้กล้วยด้วยครับ ให้ผลไม้ด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ต้อง ให้ผลไม้ด้วยให้มะละกอบ้างแตงโมบ้างแล้วก็กล้วยบ้าง เขาจะได้ สมบูรณ์นะครับ ขนจะได้สีจะได้สวยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวตัวน้องเลยนะครับ มีอยู่สี่ห้าตัวนะครับ แต่ว่าตัวเมียก็ มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับคอกนี้นะครับ พอ เขามาซื้อ เขามาซื้อก็ แบ่งให้เขาหมดนะครับเหลือตัวนี้ ตอนเล็กไม่สวยนะครับ ตอนเล็กๆไม่สวยเลย เขาก็เลยไม่เอานะครับ เขาเอาพวกพี่ๆไปหมดเลยนะครับ พอโตมาก็โอ้ยขันก็ขันดีสวยก็เริ่มสวยนะครับ ครับ เดี๋ยวรอดูว่าขันหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ขันนะครับ ขันไหม ขันสักเสียงดิ ไม่น่าขันนะ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าสานะครับ ลูกของเจ้าเวียอีกตัวนะครับ นี่ครับ มัดไว้ในบ้านนะครับ เจ้าสานะครับ ต่อก็ยาวครับ ไก่ปีกว่านะครับ ต่อได้สามตัวนะครับ ตัวนี้ครับ ต่อได้ตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ดูต่อเขา โอ้โห ต่อแม่งยาวมากครับ เหมือนไก่สองสามปีนะครับ แต่ว่าแค่ปีกว่านะครับ ให้กล้วยให้กินกันนะครับ อาหารก็เหมือนกันนะครับ อาหารคลุกกับ อาหารหมูคลุกกับข้าวโพดนะครับ ให้เขากิน ตัวนี้น้ำหนักไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าอ้วนพอประมาณนะครับ เจ้าบอยกับเจ้าเวียนี่อ้วนมากครับ ตัวหนักนี่ครับ ลองดูว่าขันหรือเปล่า เพิ่งขันเงียบไปเมื่อกี้ ไม่ขันนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ